ครับผมวันนี้มาร่วมงาน FEEDYCAPITAL ครับผมเป็นไงบ้างมาร่วมงานวันนี้
เออ
ก็รู้สึกดีใจมากรู้สึกเป็นเกียรติมากอันนี้แบบหลายครั้งแล้วกับ FEED ใช่ก็ขอบคุณ FEED มากที่แบบยังชวนพวกเรามาอะไรก็ขอบคุณมาก
ใช่ ใช่ แล้วก็ให้เราเปิดพรมม่วงด้วยเนาะ แล้วก็ได้เป็นคู่แรกที่ได้ขึ้นแสดงด้วยครับผม
ใช่ ม่วง
ก็รู้สึกตื่นเต้นนิดหนึ่งเนาะแบบตอนเมื่อกี้อยู่ข้างหลังเวทีก็แบบเฮ้ย สู้ๆสู้ๆแบบเป็นคู่แรกอะไรเงี้ย
ใช่
แต่ก็ผ่านไปได้ด้วยดีครับ
คู่คุณก็เรียกเสียงกรี๊ดจากแฟนคลับโหไม่ธรรมดานะสนั่นนะจ๊ะ
มาถึงงานฮอเลย
อืมขอบคุณมากขอบคุณมากใช่ตั้งแต่แบบเข้ามาที่งานเลยก็คือแบบแฟนคลับต้อนรับเราเยอะมากเลยดีใจมากครับผม
ใช่ดีมาก
เออคำว่าซีรีส์วายตอนนี้มันเป็นไงเหมือนว่ามันก้าวกระโดดมัน worldwide มากขึ้นหน่อยเรามองไงบ้างต้าบอมจ๋า
โอ้โฮ ใช่แบบตอนนี้ซีรีส์วายในไทยคือเหมือนเป็นแบบหนึ่งใน Soft Power ของไทยที่แบบต่างชาติคือตอนนี้เริ่มยอมรับมากขึ้นอะไรเงี้ยแล้วก็
ใช่
ซีรีส์วายไทยก็เริ่มแบบเขาเรียกว่าแบบกว้างขวางมากขึ้นอะไรเงี้ยใช่
ใช่ครับผมเหมือนแบบ การที่อุตสาหกรรมของประเทศไทยเนี่ยเขาเหมือนคอย push คอย support ซีรีส์วายมาโดยตลอดเนี่ยมันก็เหมือนทำให้คนในหลายๆประเทศเนาะแบบเปิดใจยอมรับซีรีส์วายมากขึ้นแล้วก็ทำให้เหมือนซีรีส์วายของประเทศไทยเนี่ยสามารถขายไปได้ทั่วโลกเลยแล้วก็ทำให้ทุกคนเนี่ยยอมรับในความหลากหลายมากขึ้นด้วยก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีมากๆเลยแบบอยากให้อุตสาหกรรมไทยนะครับคอย support ซีรีส์วายไปเรื่อยๆเลยครับผม
อย่างตัวต้าบอมเองจะรู้ไหมว่าเราจะมีแบบบทหรืออะไรโดดเด่นคนรู้จักจากเรื่องพี่สตรีนะเลยตอนแรก
อา
เออมัน
ตอนแรกพวกผมสองคนเลยก็มีหวังก็มีแบบเฮ้ยคุยกันในกองว่าเฮ้ยแบบอยากให้ซีรีส์เรื่องนี้มัน
เออ
mass อยากให้ซีรีส์เรื่องนี้มันแบบมีคนรู้จักแบบมีคนรู้จักเยอะๆอะไรเงี้ยก็แต่ต่อนแรกไม่คิดว่าจะเยอะขนาดนี้อะไรเงี้ยใช่ก็ขอบคุณทุกคนมาก
ใช เหมือนแบบ
รู้สึกยังไงบ้างเพราะว่ากลายเป็นว่าเราสองคนเองอะก็เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้อุตสาหกรรมวายแล้วก็ซีรีส์ที่เราได้แสดงเนี่ยมันถูกดันผลักดันออกมา
โอ้โฮรู้สึกเป็นเกียรติมากเป็นเกียรติมากจริงๆ
เป็นเกียรติ มากใช่ก็เหมือน จาก feedback ตอนที่ซีรีส์ on อยู่ก็คือมีหลายๆคนบอกว่าเฮ้ยหันมาดูซีรีส์วายครั้งแรกเลยก็เพราะซีรีส์พี่จตินะเนยมันเหมือนเป็น
อื ม
feedback ที่ทำให้เรารู้สึกว่าแบบเฮ้ยซีรีส์เราแบบสามารถสร้างคุณค่าสร้างความสุขให้กับหลายๆคนได้จริงๆอะไรเงี้ยก็รู้สึกเป็นเกียรติมากใช่ครับดีใจมากๆเลย
ใช่
เรื่องใหม่มีหรือยังรู้ได้ไหมว่าต้าบอมมีซีรีส์
เตรียมจะมีซีรีส์ใหม่แล้วเออ
คู่กันแล้วนะคู่ใหม่
ซีรีส์คู่ใช่เปล่า
เหรอครับใครบอกครับ
เออตะกี้
อันนี้ใครบอก
<laughs> ใครบอกครับ
แรงข่าว
นะครับเนี่ย
แหล่งข่าวไหนครับผม
ทายทายเราต้องทาย
แหล่งข่าวบอกใช่ไหม
อ่ะสรุปมันจะมีไหมเราจะได้เล่นซีรีส์คู่กันอีกหนึ่งเรื่อง
เออหรือเป็นผลงานอะไร
เออ
อา
เอออยากรู้
<coughs> ถ้าผลงานที่มีด้วยกันแน่นอนก็คือเพลง
เอา
เออ
ใช่แต่ถ้าซีรีส์ก็ไว้รอติดตามในอนาคตใช่ครับ
รอในอนาคต <chuckles>
เดี๋ยวอาจจะมีครับแต่ก็รอดู
รอดูรอดู
แต่ว่าตอนนี้มันมีผลงานมีงานใหม่ๆมีเรื่องราวใหม่ๆที่เขามาติดตามมาติดต่อเราบ้างหรือยังรู้ไหม
คู่เหรอครับ
เออ
เออ
ยังยังยังครับผมยังใช่
ยัง ใช่ เรื่อยๆครับเรื่อยๆใช่
ใช่แต่ก็คือเหมือนพวกเราตอนนี้ก็ต่างคนต่างโฟกัสที่ผลงานเพลงเนาะใช่เหมือนทางต้าก็แบบชวนผมไปร่วมงานกับเขาด้วยอะไรเงี้ยผมก็
ใช่
อาโอเคแบบลองดูอะไรเงี้ยแต่จริงๆผมไม่ค่อยถนัดเท่าไรแต่เขาก็แบบคอยไกด์ผมตลอด
<chuckles>
เออ
ใช่ส่วนของผมก็มี
เราไป
something ให้แบบได้ติดตามใน
แน่นอน
เดือนตุลาครับผมแต่ว่าเป็นเซอร์ไพรส์ครับ
พูดถึงเพลงเอาพูดถึงเพลงหน่อยเพลงเป็นยังไงอะไรยังไงครับ
เพลงหน่อย
ครับเพลงผมเหรอครับ
ใช่
เออ
โอเคก็เรื่อยๆครับตอนนี้ก็เพิ่งปล่อยเพลงหนึ่งชื่อว่า Don't Be Shy ไปอยู่ในยูทูบผมอะไรเงี้ยก็ไปฟังกันได้นะครับแล้วก็เดี๋ยวเดือน11พฤศจินะครับวันที่ 17พฤศจิผมจะปล่อยอัลบั้มนะครับใช่เป็น
เออ ครับ
Drill Drill ทั้งอัลบั้มอะไรเงี้ยครับ
จะมีเพลงใหม่ๆด้วยไหม
Drill คืออะไรครับ Drill คืออะไรครับ
Drill คือมันเป็นเหมือนจำแนกหนึ่งใน Trap อะไรเงี้ยเป็นฮิปฮอปอะไรเงี้ยใช่ก็รับรองว่าเฟี้ยวแน่นอน
เออ
เออพอมันมีเพลงแล้วเรามองไกลไปถึงแบบมีคอนเสิร์ต fan meet อะไรอย่างนี้ไหมลูกอ๋อ
ชัวร์ ก็ไออัลบั้มผมอะไรเงี้ยผมกะจะจัดแบบตอนนี้กำลังดูสถานที่อยู่
ครับ อืม
กะจะจัดเป็นแบบเหมือนมินิคอนเสิร์ตเล็กๆอัลบั้มอะไรเงี้ยครับใช่
เออ
ครับผมอ่ะให้ฝากดีกว่าฝากหน่อยนึงแล้วฝากผลงานของเราแล้วก็
ฝากเนาะ ฝาก ทั้งคู่ ครับผมเดี่ยว
ครับผมก็ฝากในเดือนตุลาด้วยนะครับผมมีอะไรให้ติดตามแน่นอนครับแล้วก็ พวกเราก็อยากจะขอบคุณทาง FEED นะครับที่เชิญพวกเรามาในงานนี้ครับผมรู้สึกเป็นเกียรติมากเลยแล้วก็
ใช่
ให้พวกเราได้เข้าชิงด้วยนะครับผมก็เดี๋ยวไปลุ้นกันเนาะ
ใช่ อืม
ครับ
ครับโอเคก็ฝาก FEED นะครับใช่ฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจนะครับรับรองว่าเฟี้ยวแน่นอนแล้วก็ฝากนะครับภาพยนตร์ตอนนี้ผมถ่ายพี่นาคสี่อยู่ก็ฝากติดตามด้วยนะครับแล้วก็ฝากเพลงกับพี่บอมด้วย
ครับผมครับผม
ใช่แล้วก็ฝากอัลบั้มครับ
โอเคครับขอบคุณครับ
ครับผมขอบคุณคร
ขอบคุณครับ
โอ้ยเราพู
ขอบคุณนะ
ับ
ดเก่งมากเลยตอนบวงสรวงอ่ะโอ้ย
ครับขอบคุณนะครับ
<laughs> ขอบคุณครับ
ครับ
<chuckles>